ผัวเก่าและผัวใหม่
ผัวเก่ากับผัวใหม่ทะเลาะกันอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะคราวนี้ค่ะคือผัวเก่าผัวใหม่เปิดศึกทะเลาะกันเมื่อมีอีกฝ่ายเพลียงพล้ำแต่อีกฝ่ายมีอาวุธค่ะสุดท้ายแทงกันเจ็ดแผลอ่ะไปดูการช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ค่ะ
จะไปใครจะไปแท็กซี่ใครจะไป เขาจะกล้ารับเหรือเป็นเลือดขนาดเนี้ย
ตำรวจบอกไงตำรวจบอกไปเร็วๆจะไม่ไหวแล้วเร็วๆ
จะไม่ไหวอยู่แล้วจะนั่งแท็กซี่ไปใครจะรับนี่คนถ่ายคลิปเขาก็บอกแบบนี้นะคะคือคนที่เลือดอาบอยู่เนี่ยนั่งรอการช่วยเหลืออยู่เนี่ยชื่อว่านายนิติกรนิติกรเป็นใคร อยู่ในสถานะผัวใหม่ค่ะ
อ๋อ
นั่งรออยู่ให้เจ้าหน้าที่มาช่วยเลือดนี่เต็มตัวเลยเพราะว่าโดนแทงต้องเจ็ดแผล
โอเคจะนั่งนิ่ง ๆ ได้นะเนี่ย
นั่งเหมือนกระดิกขานิดนึงด้วย
<chuckles> เออ
เออก็ยังมีสติดีนะคะคุณผู้ชมค่ะคือตอนแรกเนี่ยยังมีสติดีแต่ว่าระหว่างทำแผลเฮ้ยเลือดอ่ะมันเริ่มทะลักออกมาละเริ่มเสียเลือดมากละเข้าขั้นแบบว่าสาหัสเลยค่ะ
จะช็อกเอาอะ
จะช็อกเอาคือตอนแรกเหมือนแบบยังชาอยู่ไงยังทิวอยู่แบบเนี้ยคู่กรณีก็ไม่ได้หนีไปไหนนะคะก็นั่งอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย
เออๆ อืม
ใกล้ๆกับคนที่โดนแทงเนี่ยใกล้ๆกับผัวใหม่เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเขาชื่อว่านายคณิตนั่นเองค่ะคนนี้เป็นสามีเก่านะบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเริ่มต้นตอนประมาณตีหนึ่งก่อนครั้งแรกเลยเขาขับรถแท็กซี่เข้าไปซอยกิ่งแก้วสี่สิบสามแล้วก็ถูกกลุ่มคู่กรณีก็คือผัวใหม่นะคะเหมือนกับมาดักทำร้ายปิดซอยไม่ให้เขาออกไปเขาก็โทรแจ้งตำรวจให้มาช่วยไกล่เกลี่ยตอนนั้นก็แยกย้ายแล้วก็ไม่เอาความกันน่ะ นึกว่ามันจะจบมันไม่จบทีเนี้ยตีสองอ่ะนิติกรน่ะคนที่เป็นผัวใหม่คนที่โดนแทงเมื่อกี้ขี่มอเตอร์ไซค์อ่ะมาหาเรื่องผมอีกอ่ะ
อืม
มาเปิดฉากต่อยผมก่อนนะแล้วต่อยจนหน้าเห็นไหม เนี่ยดูดิ
อืม
มีผ้ากงผ้าก๊อตแปะที่หน้าเต็มเลยอ่ะคือสู้ไม่ไหวอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาอายุน้อยกว่าด้วยไงคนที่โดนแทงอ่ะ
ครับ
ก็โดนต่อยจนหน้าเนี่ยเป็นแผลเลยอ่ะตัวเองก็เลยเอามีดพับอ่ะที่พกมาด้วยอ่ะแทงสวนไปเพื่อป้องกันตัวแทงไปตั้งเจ็ดแผล
อืม
เขาก็เลยสาหัสแบบนี้ส่วนสาเหตุเพราะอะไรมันเป็นผัวเก่ากับผัวใหม่สถานะแบบนี้มันก็คือเรื่องชู้สาวนั่นแหละค่ะคือตอนแรกเนี่ยก็อยู่กินกับภรรยาแล้วตนเองก็จับได้ว่าภรรยาแอบไปคบกับนิติกรก็เลยตัดสินใจเลิกกันไปแต่ด้วยความที่เราเป็นผัวกันเป็นเมียกันมานาน
อืม ครับ
ยังคงไปมาหาสู่กันบ้างบางครั้งทีเนี้ยครั้งนี้มาเจอไงมาเจอนิติกรก็เลยท้าทายกันแล้วก็ทำร้ายกันแบบนี้ฟังหน่อยค่ะ
อืม
เดินไปเซเว่นซื้ออะไรกินกำลัง นึกอยู่กับเล่นเล่นโทรศัพท์อยู่มันก็มาเลย เอาสวนเข้ามาเอางงงงผมโดยที่ยังไม่
แล้วเขารู้จักเราได้ไง
ก็เป็นแฟนเป็นชู้กับแฟนผมไง
เขาเป็นแฟนใหม่
ใช่
ของพี่คือเป็นเป็นแฟนเก่า
แฟนเก่าเป็นแฟนเก่า
ยังเลิกเลิกลากันยัง กับแฟนเลิก
เลิกผมจับได้ผมก็ก็เลิกเลย
อืมเลิกแต่ว่าแบบคอยถึงบอกไงตัดบัวอย่าให้เหลือใหญ่ตัดใจอย่าให้เหลือรักยังไปมาหาสู่กันแต่ว่าเขามีคนใหม่ไปแล้วอะสุดท้ายคนเก่าคนใหม่มาเจอหน้ากันก็เลยทะเลาะกันแบบนี้นะคะตำรวจบอกว่าแจ้งความทั้งคู่แหละค่ะแต่ว่าคณิตเนี่ยก็อาจจะโดนหนักหน่อยเพราะว่าไปแทงเขาจนกระทั่งแบบสาหัสแบบนี้ก็เลยถูกแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าส่วนนิติกรคนที่เป็นผัวใหม่ก็ต้องรอให้เขาอาการดีขึ้นก่อนค่อยสอบสวนแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานกันต่อไปอาจจะต้องถูกดำเนินคดีเหมือนกันเพราะก็ไปทำร้ายร่างกายเขาเหมือนกันแบบนี้ค่ะ
อ๋อ ครับ ครับ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด